เอาและไง ONE Championship เปิดโหวตใครจะเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของนาบิล อานาน คนดูคอมเมนต์เอกฉันท์ให้เจอกับรถถังได้ไหม ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารวงการมวยเรื่องคู่ชกคนต่อไปของนาบิล อานานนะครับ ทาง ONE Championship เขาก็ได้เปิดโหวตแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกซูเปอร์เล็กสองโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับสามแรมโบ้เล็กสี่รถถังนะครับ แต่คนคอมเมนต์ในเพจของ ONE Championship นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากให้นาบิลเจอรถถัง อื้อหือ เรียกได้ว่านะครับ มีคำว่าเจอรถถังได้ไหม <laughs> แบบนี้นะครับ เขาก็คอมเมนต์แบบนี้ก็ถือได้ว่านะครับ เขาไม่มั่นใจว่าบอสจะจัดจัดจัดให้จริงตามคำขอหรือไม่นะครับ ก็เลยถามว่าได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสีสันมากๆนะผม ผมอ่านคอมเมนต์ตัวนี้เข้าไปนี่ผมร้องลั่นบ้านเลยนะครับ มันตลกจริงๆนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆแบบว่า โอ้โห ขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานะครับท่านผู้ชม มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับที่จะเจอกับรถถัง ถ้าเราพูดถึงมุมมองในการตลาดนะครับของ ONE Championship นะครับ ส่วนมากรถถังก็อาจจะไม่ได้เจอของแข็งเท่าทุกวันนี้นะครับ ก็เจอประมาณเดนิส จาคอบ อะไรประมาณนี้ ทาเครุ ก็อาจจะไม่ได้เจอของแข็งๆมาก ถ้าเจอกับนาบิลมันแข็งจริงๆนะครับสำหรับนาบิลสรีระสรีระร่างกายก็ได้เปรียบรถถังเห็นๆเลยนะครับ แถมก็เป็นนักมวยการตลาดทั้งคู่ หรือว่าบอสอยากจะเอารถถังนะครับ มาให้นาบิลปั้นเพื่อเป็นการตลาดก็สามารถทำได้นะครับ แต่ทุกอย่างแล้วแต่บอสเลยนะครับ อยากได้นักมวยการตลาดสองคน ก็ไม่ต้องให้นาบิลมาเจอกับรถถังนะครับ เพราะว่าถ้ามาเจอกันแล้วมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้นะครับ และก็เรตติ้งของคนนั้นก็จะตกลงนะท่านผู้ชม แล้วคนหนึ่งก็จะเหยียบขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นนักมวยการตลาดคนถัดไปของ ONE Championship แต่บรรดาสี่นักชกในตัวเลือกของบอสนะก็จะมีซุปเปอร์เล็กนะครับ คนนี้บอสก็ปั้นมาอยากให้รีแมตช์กับนาบิลนะครับ สังเกตตอนที่ ONE Championship นะครับ ให้ตัวของซุปเปอร์เล็กนะครับขึ้นในเวทีเพื่อเพื่อพูดถึงนะไฟท์ที่จะแก้มือกับนาบิลนะครับ แต่ตัวของซุปเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์แบบคล้ายๆว่าแบบ อือหือกูจะเจอก็ได้หรือไม่เจอก็ได้อยากให้ผมทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กในเวทีตอนนั้นนะครับ มันก็ทำให้นะครับ มันไม่เกิดกระแสนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กแบบไม่พูดแบบว่า ผมอยากแก้มืออยู่ ในไฟท์นั้นผมไม่เต็มที่ ผมอยากแก้มือกับเขาเพื่อพิสูจน์ว่าใครคือเจ้าของบัลลังก์ตัวจริง อะไรประมาณนี้ แต่ซุปเปอร์เล็กไม่ได้ให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะซุปเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์บอกว่า เออ ผม ผมกลับมาได้แน่นอน กลับมาได้แน่นอนครับ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถึงนาบิลอะไรเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งจากนั้นนะครับตัวของนาบิลก็ได้เป็นแชมป์โลกตัวจริงนะครับ โดยที่ไม่มีใครไปโดยที่บอสแต่งตั้งเองเลยนะท่านผู้ชม โดยที่ไม่ถามเสียงส่วนรวมเลยนะครับ หรือว่าไม่ถามคนดูอะไรเลยนะ อยู่ดีๆก็ประกาศนาบิลเป็นแชมป์เลยนะครับ แชมป์โลกวันนะครับ อยากให้ใครก็ให้นะครับ ไม่ต้องต่อยชิงแชมป์ก็ให้นาบิลไปแล้วนะ ก็ถือว่านะครับ ก็ให้ได้นะครับ แต่ควรให้ตั้งแต่ชนะซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับ มาให้อะไรตอนนี้นะครับ แต่ก็ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ใครอยากเป็นก็เป็นนะครับ แต่ยังไงทั้งคู่นี้ก็อาจจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ อาจจะเป็นไฟต์ถัดไป หรือไฟต์ที่จะมาถึงนี้นะครับ คนต่อมาก็จะเป็นเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกหานาบิลผมเขาจะเป็นคนปราบนาบิลนะครับ ก็เกิดกระแสขึ้นอย่างมากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าชกจริง โจนาธานแฮกเกอร์ตี้จะกล้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ากล้าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่ทั้งคู่จะเจอกันในการชิงแชมป์โลกมวยไทยนะ เนื่องจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ ก็เคยเป็นแชมป์โลกรุ่นนี้นะครับ ถ้าเขาจะลงมารุ่นนี้แล้วมาชิงเข็มขัดจากนาบิลอานานะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงจริงๆนะครับ ที่จะเอาของตนเองคืนนะครับ ส่วนแลมโบ้เล็กนะครับ ถ้าพูดถึงฟอร์มการชกหรือชั้นมวยนะครับ ก็อาจจะยังไม่ถึงในตอนนี้ อาจจะทำฟอร์มอีกสักหนึ่งไฟต์หรือสองไฟต์แล้วก็มาเจอกับนาบิลได้นะครับ ส่วนคู่รถถังนะครับ ก็มีแฟนมวยส่วนมากอยากให้รถถังเจอนะครับ ผมก็อยากให้รถถังเจอนะ เพราะว่านาบิลเจอเคยเจอซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับ แต่ทำไมรถถังถึงเจอไม่ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือได้ว่านะครับ ถ้าเจอกับรถถังก็ต้องเพิ่มความทนทานขึ้นมาอีกนะครับ ระวังลูกเข่าของนาบิลด้วยนะครับสำหรับรถถังนะ เดินเข้าไปต่อยสุ่มสี่สุ่มห้าก็อาจจะโดนเข่าไปที่ปลายขานะครับ นาบิลอานานะน่าจะแทงเขาได้เลยหน้ารถถังได้เลยนะท่านผู้ชม แทงยันหน้าดูเอานะ เขาเป็นอาวุธที่อันตรายมากๆนะถ้าไม่ใส่นวม และรถถังเป็นมวยเดินบู๊แบบนี้โอ้โหโดนเข้าหน้าเต็มๆผมไม่รู้เลยนะครับ ว่ารถถังที่มีความแข็งแกร่งมากๆจะทนได้หรือไม่นะครับ ถ้าโดนนะครับท่านผู้ชมมันต้องโดนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาวุธเขามันป้องกันยากมันแทงตรงหน้าเลยนะครับ เรากันแบบนี้ยังอาจจะทะลุได้อาจจะกระเด็นได้นะครับ สรีระร่างกายสูงห่างกัน ยี่สิบหกเซนติเมตรถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้ารถถังนะครับสามารถเข้าไปในระยะประชิดได้นะครับ แล้วก็ฮุกลำตัวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปนะครับ ถ้านาบิลทนได้ก็อาจจะเป็นรถถังนะที่แพ้ ถ้านาบิลทนไม่ได้ก็อาจจะเป็นรถถังนะครับที่ที่ชนะ แต่ผมก็ไม่ confirm นะครับว่านาบิลจะชนะรถถังได้ แต่ผมก็มองว่ารถถังมีโอกาสแพ้สูงเฉยๆนะท่านผู้ชม แต่ก็มีโอกาสชนะอยู่นิดหน่อย แต่มีโอกาสแพ้เยอะกว่านะครับ เพราะว่ามันสูงห่างกันจริงๆ มันเหมือนกับอะไรและเด็กประถมไปต่อยกับเด็กอนุบาลนะครับท่านผู้ชม ตัวของรถถังนะครับอยู่แค่ อยู่แค่แบบตรงท้องนาบิลอะดูเอานะมันห่างเยอะเกิน ยี่สิบหกเซนนะครับ เกือบ หนึ่งคืบ คืบครึ่งนะท่านผู้ชม แต่เวลาต่อยกันจริงนะครับ มันต้องก้มหัวเก็บคางนะครับ มันยิ่งทำให้รถถังเตี้ยลงมาอีกนะครับ อย่างอย่างน้อยก็สักสิบเซนอีกนะครับ โอ้โห ถ้านาบิลเงยหน้าต่อยนะครับ มันสูงห่างกันตั้งอาจจะถึง สามสิบ เซนเลยก็เป็นได้นะท่านผู้ชม ก็เรียกได้ว่านะครับ นอกจากหมัดผีสิงแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสามารถชนะนาบิลได้เลยนะครับ ถ้ารถถังมีอยู่ดีๆมีหมัดผีสิงเข้ามาที่ชายโครงนาบิลแล้วนอนกองลงไปนี่ก็มีโอกาสเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม จุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของนาบิลก็น่าจะเป็น ซี่โครงครับ แต่หลายๆคนไปต่อยที่กลางหน้าท้องนะครับ กลางหน้าท้องมันมัน มันรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นซี่โครงนะครับ โอ้โห ตัวผอมๆแล้วไปต่อยตรงซี่โครง ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นใครใครก็นอนครับ แต่กุหลาบดำก็ ต่อยกับนาบิลนะครับ กุหลาบดำเน้นไปที่ใบ เน้นที่คางนะครับ ซึ่งตัวของนาบิลสูงนะครับ การต่อยเหวี่ยงหมัดขึ้นไปด้านบนนะครับ มันน้ำหนักไม่เท่ากับเหวี่ยงหมัดที่ ตัวเท่าๆกับเรานะครับ ถ้ากุหลาบดำนะครับ เปลี่ยนจาก ต่อยหน้าเป็นต่อยลำตัว ผมก็บอกว่ามีโอกาสล้มนาบิลได้ด้วยนะครับ แต่รถถังนี่ก็จะยากหน่อยนะท่านท่านผู้ชม ตัวเล็กนิดเดียว แต่ เอฟ ซี ร้องขอให้เจอกับนาบิลเยอะมากๆ เยอะจริงๆนะท่านผู้ชม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคอมเมนต์ว่ารถถัง รถถังนาบิล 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 บอสก็อาจจะดูในจุดนี้ก็อาจจะจัดคู่นี้เลยก็เป็นได้นะ ผมก็อยากดูนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเจอแล้วให้รถถังเจอบ้างนะท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะก็สามารถกด Super Thanks ให้ช่องของผมก็ได้นะท่านผู้ชม ก็เพื่อเป็นการสมทบทุนนะครับในการซื้อไมค์อัดเสียงช่องในช่องของผมนะครับ บ๊ายบาย